กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่เตียงก็สิเข้าไปทางบ้าน โพนสว่างเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสิเข้าไปหาสาวต้อยพี่น้องเอ้ย สาวต้อยที่บ่เตียงไปซื้อที่ให้เราแต่ก่อนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่หลายมื้อก่อนแหละ มื้อนี้ก็คืออ่าบ่เตียงให้ ช่างไปเจาะน้ำบาดาลให้เราพี่น้องเอ้ย แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็บ่เตียง สิเฮ็ดเฮือนให้เราเนาะพี่น้องเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ฝากเงินมาแล้วตอนนี้เนาะกำลังเตรียมสร้างเฮือนสร้างซานให้เราอยู่พี่น้อง แต่ว่า เจาะน้ำให้เราก่อนเพื่อความสะดวกเนาะพี่น้องเนาะอ่าเวลาตอนเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเพิ่นพอดีมีน้ำใช้น้ำซอยนั่นแหละพี่น้อง นี่สร้างเพิ่นก็เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนาะบ่เตียงก็เข้าไปตามหลังพี่น้องเอ้ยโอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องว่าเราสิอยู่เฮือนหรือบ่สาวต้อยเนาะแต่ว่า บ่เตียงโทรถามถามสร้างมื้อนี้ก็เพิ่นเจาะแล้วแหละพี่น้องน้ำก็ได้เนาะไปเบิ่งนำกันพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดอ่าหม่องเพิ่นเจาะน้ำที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องไอ้ดินอยู่นี่แหละหม่องซื้อให้เราแหละพี่น้องอ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้บ่เพิ่นกำลังเจาะไปบ่ฮู้ว่าสิฮอดไสแล้วเนาะแล้วหรือบ่พี่น้องเอ้ยอืมบ่เตียงซื้ออ่าเครื่องดื่มมาให้ช่างเพิ่นพี่น้องเอ้ยคนเก่าหั้นแหละเนี่ยพี่น้องอืมมากระเจาะเดี๋ยวไปหาช่างเพิ่นกันเลยเนาะสวัสดีไอ้เฮ็ดหยังกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ฮะ
กินแล้วกินแล้ว
เออเพิ่นเอาหยังสู่กิน
โอ้ยเขาเอามาแต่เพื่อน
บ่ อ่ะ
เฮ้ยขอบใจ
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
ขอบใจ
ได้จักเม็ดได้
ในสิบกว่าเมตรมันแข็งไง
เออ
บ่คืออยู่บ้านบ้านใน
บ้านอันตัวในผู้อ่อนบ่น่ะเฮือนชาวน้ำน่ะอ่อนบ่
อ่อนอ่อนอยู่
เออ
แต่อันนี้แข็ง ตั้งแต่แปดโมงได้สิบกว่าเมตรน่ะ
บ่ สิแล้วอยู่บ่ซะมื้อนี้
ครับฟังเบิ่ง
ก็บ่แล้วก็มื้ออื่นต่อเนาะ
แม่น
อืมพี่น้องมันมันเป็นโนนดินแห่นี่เนาะตามสิเว้าแล้วก็นี่พี่น้องมันอยู่โนนอยู่สูงนี่แหละอืมค่อนข้างที่จะสูงอยู่พี่น้องเอ้ยอืมได้สิบกว่าเมตรทันได้ถึงน้ำบ่อ้ายหรือว่าถึงแล้วบ่
เบิ่งแล้ว
อืม
มีอยู่น้ำแต่ว่ายังบ่ได้ความลึกนะ
อืมโดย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 ก็ถือว่าพอโอเคอยู่เนาะ
เออ
อืม
น้ำเจนนี่มันก็หลายอยู่แล้วแต่ว่าระดับสามสิบสามปลายสามสิบนี่ก็โอเค
อืม โดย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 โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงก็สิไปหาสาวต้อยก่อนพี่น้องเอ้ยเจ้าของที่แล้วสบายดีสาวต้อยเสียสบายดีฮัม
สบายดีเด้อ
ฮัมหรือนางนะ
ผู้หญิง
วันเดเว้าผิดตลอดโอ้เด้อขอโทษเด้ออืมเพิ่นมาแต่หึงแล้วบ่สร้างเจ้าน้ำนี่
มาแต่เช้า
เป็นหยังคือมานั่งอยู่นี่
<laughs> มานั่งเบิ่ง
ชมวิวบ่ ดีใจอยู่บ่ได้น้ำใหม่ฮะ
โดย
บ่นะอืมอันผัวไปใช้ซะมื้อนี้
ป้าคอแห้งเพิ่นไปเกยาง
อ๋อไปเกยางอยู่ไส
จักเราน่ะทรายบ่
ยางอันนี้บ่ยางของเพิ่นบ่นี่เออเพิ่นก็ให้เงินอยู่บ่หรือคือ
โดย ให้
อืม
ได้ใช้น้ำลาวนี่แหละชื่อพริกเกลือแป้งนัว
อืมเพิ่นให้
บางเทื่อก็จนค่ำเรามา
เพิ่นให้เทื่อเท่าใดเพิ่นให้
เดือก็ห้าสิบ
อื
อีกเดือก็ห้าสิบเดือก็สามสิบอย่างหน่อยอย่างหลาย
ม อื มกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยังได้หยังกินมื้อนี้
<laughs> ผัวไปชื่อปลาว่าสิให้แต่เพิ่นกิน เพิ่นกินข้าวก่อนแหละแบ่งให้ป้า
เออจ้ะไอ้ๆๆๆนี่บ่ขี้ไห้อยู่เถียงนาน่ะบ่ได้อยู่เถียงนาแล้วสิได้มาอยู่พี่แล้วบัดนี้เนาะ
<laughs> โดย
เอ้าเฮ้ยอย่าให้ไปแน่ลงอาบน้ำไปพู้นอาบน้ำหนองพู้นไป <laughs> ลัดไปนี่เนาะพี่น้องนาเราเถียงนาเราก็ถือว่าลัดป่าลัดดงไปยังเจ้าย่างไปนี่บ่เจ้าต้อยเวลาไปฮะ
โดย ย่างไปนี่
อ๋อยังออกไปนอนนาพู้นแหล้วเดี๋ยวนี้ก็เนาะ
โดย
เออโดยๆอดเอาอดเอาจักหน่อยได้เรือนแล้วก็ออกมาอยู่พี่ดอกปลุกหม้องใดเรือนคิดว่า
นี่แล้ว
อยู่หม้องนี้ดอกบ่
โดย
อือบ่เตียงก็สิปลุกเรือนให้เลาพร้อมพี่น้องสิเฮ็ดให้เรือนให้เลาเนาะพี่น้องเนาะเออแต่ว่าเจาะน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเจาะน้ำแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เฮ็ดเรือนเนาะเอ่อพอให้เลาได้อยู่กับลูกกับผัวเลา
ลุงก็ถามว่าเราบ่มีแล้วบ่ไม้เขาโอ้ยเอามาแต่ไสเราบอกว่าไม้ลุงสิขายเราบอกข้อย
อยู่ไสน้อ
ในเฮือนน่ะไม้ผู้นี้
อืม
เพิ่นเป็นเจ้าของยาง เพิ่นสิขาย
อืมๆ
จักเท่าใดหอกบ่ฮู้เพิ่นบอกว่าคำอยากได้บอกเด้อเราว่ะ
อืมในเรือนนี่บ่
แล้วก็ โดย
ครบเบิดเลยบ่
ครบนะ
อา
คำบ่อยากมีแป้นก็สั่งเราแล้วสั่งลูกน้องเราปาดออกมาให้เรามีไม้หลาย
อืม
ไม้ลุงเราเป็นเราชวนเจ้าของยางนี่
อืม
แล้วลงสวรรค์มานี่กับลูกเราลงเอาเสื้อผ้ามา นอนพี่แล้วก็
อืมอันลุงลุงเจ้าบ่นี่น่ะอัน
แบบบ่แม่นลุงนะแบบลูกฮักเพิ่นแล้วเพิ่นให้มาอยู่
อ๋อ
ลูกฮักของเพิ่นและเขาให้เอิ้นลุงเอิ้นป้า
อ๋อ
พ่อเราน่ะเป็นพ่อเสี่ยว เพิ่นมาอยู่นำ
อ๋อ โดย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 
เฮ็ดงานนำเพิ่นนี่แหละพอได้เงินว่ะ
อืม อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังสาวน้ำอันบ่แม่นสาวน้ำแหละสาวสาวต้อยอันน่ะอันไม้หยังหม้องหม้องลงอาบน้ำบ่
โดยวงเกลือปลาล่ะ
อ๋อเกลือปลาบ่มีปลาอยู่บ่ในหนองนี่กะ
มี
โอ
ป้ลาในคำโตเฮาแข้งเฮาขานี่
อ๋อ บ่
ปลานิล
อ๋อ โดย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 
นี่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  เอาบอกนี่
มันก็ลมเนาะพี่น้องเนาะลมแรงก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ย อืม
หนาวยามนี่
อืมหนาวบ่อยู่เถียงนาพู้น
หนาว
บ่ มีอยู่บ่ผ้าห่ม
ค่ะ มีพื้นเดียวผมใหญ่
ผืนเดียวโอ้ผืนเดียวซ้ำ อืมเฮ็ดเรือนแล้วก่อนซะบ่เตียงสิซื้อมาให้
โดย
อืมอันนี้ยังบ่มีเรือนเนาะพี่น้องมันอยู่เถียงไร่เถียงนาพู้นยังหนาวอยู่พี่น้องเอ้ย อืมเราก็ได้
มันแตกแล้วแตกทางเทิงแล้วมันเหลอ
อืม
เปิดเครื่องบ่ค่อยขึ้น
อยู่นาอั่นป้านาแม่ตู้เพิ่นบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่นา
เพิ่นเกี่ยวหน้าเพิ่นพูนหน้าตัวนี้เพิ่นบ่ได้เกี่ยวมันยังบ่สุก
เพิ่นมีสองทุ่งบ่ อ๋อคือมีหลายแท้เนาะ
แม่น เพิ่นไปเกี่ยวหน้าลูกสาวเพิ่น
อืมๆๆๆๆ
นี่
อืม อันนี้ก็หนองเพิ่นบ่อันนี้ก็
นี่อ่ะ อืม
อ
น้องเพิ่นบ่แม่นของเฮาดอกของลูกสาวเพิ่น
ื ม อือๆๆ โดยๆๆเดี๋ยวพี่น้องหม้องที่เลาบ่เตียงก็ซื้อให้อยู่ข้างหลังนี่แหละ อ่า มันบ่ได้ติดริมทางปานใดแต่ว่ามันก็บ่แพงปานใดเนาะพี่น้องเนาะสามสิบ อ่าสิบห้า คูณสิบห้าพี่น้องเอ้ย สองหมื่นบาทเนาะ อืม ตอนแลงก็ย่างออกไปนาพู้นแหล้วนี่เนาะ
โดยออกไปนอนนา
อื มลองเบิ่งน้ำก่อนเด้อจั่งออกไปนากะ
โดย
<laughs> น้ำแห้งบ่หรือบ่แห้งออกไปอั่น ถ้าสมมุติว่าผัวเจ้ามาค่ำนี่ก็อยู่กับลูกสองคนนี่บ่
โดย
ป๊า บ่ย้านบ่ซะ
ย่านอยู่ กันใจนอนอดเอา
กั้นใจเนาะ
มัน
<laughs>
นี่ได้บ่มี
มัน
บ่ได้อยู่นำเขาเลย
มันบ่มีหม้องอยู่เนาะ
อือ
อืมอดเอาอดเอาจักหน่อยก็ได้มาอยู่บ้านแหละ อืม
คำแม่ มีเฮือนแค่นี้เราเฮ็ดงานกลางคืนก็อยู่ช่องคนก็บ่ย้าน
อืม
คนเขาไปการกลางคืนก็ลุกมาเบิ่ง
อืมไฟก็ซื้อไปให้หั้นใช้ดีอยู่บ่
ใช่
ใช้ได้อยู่บ่
โดย
อืมชาร์จแบตชาร์จหยังโทรศัพท์ก็ได้อยู่ดอก
โดย
เออ โดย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 
ไต่นั่นแล้วกินข้าวแล้วให้เพิ่นลิ้นผู้น้อยนี่
ไคแหน่ติ
โดย
เออแต่ก่อนใช้หัวโคมบ่แต่ก่อน
โดยเที่ยวมาสากอยู่พี่แหละเดี๋ยวนี้บ่ได้เที่ยวมาสาก
เออ <laughs> สากนำไฟโซลาร์เซลล์หั้นบ่
สาก โดย
<laughs> เด็กน้อยซ้ำบัดมันบ่เห็นหุ่งเนาะ
โดย
ก็ได้ไฟแล้วก็เล่นไฟเบิดคืนแหล้วเนาะน่ะ
ลิ้น จนจนว่าดึกนอนแม่นอนแม่แม่สิไปการแมงจูจีบ่นอน
อืมเพิ่นเล่นไฟจนบ่หลับบ่นอน
แล้วก็พังบางลำก็พอแล้ว
อื
สองคน
ม
พอเปิดแล้วก็พังเลย
โดยโดย เปิดอันหมอลำอันนั้นบ่
โดย
มันก็ฟังได้หิยึมอยู่บ่
ฟังคักเสียงแจ้งไหน
ฟังคักเสียงแจ้งอีกบ่
แจ้งคัก
อ๋อ
บ่ได้ เป็นหยังมันก็
อ่าแบตมันทนอยู่บ่ซะ
ทน
เบิดคืนได้บ่ครับ
อันนี้ก็ร้อยหนึ่งแต่ได้หามื้อนี่แหละ ยังอยู่คือเก่าหาก็ลงแปดสิบมื้อนี่
อื ม เออ
มื้อสากไว้อีก
อืมๆๆๆ
มื้อนี้มาพี่บ่ได้ซัก
เออมันก็ทนอยู่มันก็เนาะ
โดย
อ่าบ่เตียงก็บ่ได้เคยใช้จริงพี่น้องมีแต่
อืออันนี้นี่
ซื้อไปให้เพิ่นให้เพิ่นแล้วก็เพิ่นใช้เนาะ
นี่มามาปากมันก็
อืม
นี่ นี่อ้าว
อืมมันก็บก
<laughs> นี่
บ่าวก็บ่ได้ซื้อขนมมาฝากซ้ำคิดว่าโตอยู่นาคิดว่าโตสิบ่มา
มาเบิ่งนะจ้อย
อยากเบิ่งบ่ จะถ่ายหยุ่มเบิ่งน้ำเด้อ น้ำบาดาลโตหั้นถ้าเบิ่งเด้อ อัน เงินผู้ที่เจาะน้ำให้เจ้านี่ก็เจ้าของเก่าหั้นเด้อสะสะต้อยเด้อ
โดย
อ่าเจ้าของคนที่ซื้อที่ให้เจ้าหั้นแหละ ก็ชื่ออันแม่แป้งกับคุณเล็กยายลี่
โดย
ลายลี่เด้อเออคุณยายลายลี่ชื่อเพิ่นน่ะ
โดย
สองท่านให้อัน สาวต้อยอวยพรให้เพิ่นแหน่สาวต้อยเว้าซะนี่แหละ
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อขอให้มีแต่ความสุขและก็ความหั่งมีแต่ความหั่งความมีมีแต่เงินมีแต่ทองเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง สาธุ
โดยโดย อ่าแล้วก็ดีใจนำเนาะได้น้ำแล้วก็ต่อไปก็
โดย
เตรียมสิเฮ็ดเรือนให้เลาพี่น้องตอนนี้กำลังหาสร้างหานั่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พอได้ให้เลาได้อยู่เนาะมันอยู่อยู่ในบ้านพี้ พี่น้องเอ้ยไคกว่าไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
โดย
อ่าก็เป็นเงินของทางแม่แป้งเพิ่นนั่นแหละเพิ่นฝากมาให้บ่เตียง เนาะพี่น้อง อ่า
นั่งกินมา
เฮ็ดเรือนให้เลาพี่น้องกับเจาะน้ำแต่ว่าบ่เตียงเจาะน้ำก่อน พอได้ให้เลาใช้เลาสอยก่อนเนาะ
อืม
เอาซะจั่งใดเดี๋ยวเราข้อยขอตัวกลับก่อนเด้อสาวต้อยบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแรงเด้อ
อืม โดย โดย
อ่าโดยโดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้บ่เตียงก็สิไปจ่าย เงินให้ช่างเพิ่นสองบ่อพี่น้องเอ้ยจำนวนหนึ่งหมื่นบาทเนาะ อ่า ให้ เพราะว่าสองบ่อกับห้องเช่าน้ำพี่น้องเอ้ย ห้องเช่าน้ำแล้วก็ ห้องสาวต้อยนี่เนาะสองบ่อ รวมกันเลยเพราะว่าบ่เตียงบ่ได้จ่ายมื้อวาน มาบ่ทันเพิ่นพี่น้อง ถ้าเจาะเรียบร้อยก็มาจ่ายทีเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นให้ก็ได้สิบกว่าเมตร เพิ่นว่าพี่น้องมันแข็งดินมันแข็งเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เนาะ ท่อเพิ่นก็เอามาเรียบร้อยเลย พี่น้อง คันคนเก่าเนาะ ช่างคนเก่าคนเดิมพี่น้องเอ้ย ดินมันแข็งมันเป็นโนนดินแห่ นี่แหละก็สิเว้าง่ายง่ายก็ได้ มันเป็นอยู่เทิงแบบโนนโคกหั้นนะพี่น้องมันก็จะแข็งแหน่ สิยากแหน่ เอาอ้ายเราสิเอาเงินมาให้คือเก่าเด้อ
โดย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 
ไว้จัดการให้เพิ่นแหน่
โดย
อื้อ ครับ คันบ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นพู้นแหละเนาะ เฮ็ดให้เรียบร้อยก็ได้
โดยโดยแม่น แม่น
เราสิขอตัวกลับก่อนไปเฮ็ดเวียกต่อหั้นแหละ ฝากเงินไว้ให้ โดยขอบใจหลายหลาย
ใจละลายโดยโดย
สองบ่อเด้อกับห้องสระน้ำพร้อม
โดยโดย โดยโดยโดย
<laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเรากลับโดยโดยโดย
ขอบใจนะขอบใจ ครับขอบใจ
โดยกลับก่อนเด้อ
โดยโดย
โดยโดยขอบใจหลายอ้าย เนาะพี่น้องบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย จ่ายเงินไว้ให้ช่างเพิ่น ให้ช่างเพิ่นจัดการให้คือเก่าเนาะคนเก่าคนเดิมพี่น้องเอ้ย อ่า บ่อละห้าพันบาทก็แล้วแต่ เนาะบางบ่อเพิ่นก็ขอเพิ่ม พี่น้องเอ้ยบ่อใดมันยากมันหยังเพิ่นก็ขอเพิ่มหกพันบาท อ่าก็ประมาณนี้ช่างบ่เตียงเคยเจาะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็นิสัยดี เพิ่นก็บริการดีแล้วก็ ขอแค่บ่เตียงโทรบอกเพิ่นก็จวดไปโลดเนาะเพิ่นบ่ยากหั้นนะพี่น้อง คนเพิ่นก็แบบ แบบน้ำใจงามหั้นแหละเพิ่นก็อยากช่วยเหลือคือกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้เนาะ อ้าวบ่เตียงก็สิขอเดินทางกลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงก็สิขอเดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางแม่แป้งและก็คุณคุณยายเล็กลาลี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าที่เพิ่นได้ ช่วยสาวต้อยมื้อนี้เจาะน้ำแล้วก็ยังสิเฮ็ดเรือนให้เลาอีกพี่น้องเป็นเงินของเพิ่นเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางแม่หลายๆเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตเจ้าให้มาส่ำใดขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่านอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่า เป็นอีกเคสหนึ่งที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ชดได้ช่วยเนาะแต่ว่ามันก็ยังบ่เสร็จสมบูรณ์พี่น้องหาก็ซื้อที่ไปแล้วหาก็เจาะน้ำแล้วยังเหลือแต่ เรือนแล้วก็ไฟเนาะพี่น้องเนาะก็คือเสร็จสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ก็ติดตามต่อไปสำหรับเคสสาวต้อยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมคลิป จนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะอ้าวสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย